สวัสดีครับ บุญมีมาส่งความน่ารักอีกแล้วครับ เปิดฉากมาก็จะเห็นแต่บุญมีแต่งตัวนะครับเพราะว่าบุญมีชอบแต่งตัวครับ อยากหล่อครับ อันนี้เป็นอาการที่แม่กิ่งเพิ่งป้อนข้าวเสร็จนะคะป้อนข้าวเสร็จแล้วก็เลยให้เขานั่งเนาะ ตอนแรกให้เขานั่งนั่งไปนั่งมาก็ดีดค่ะ ถีบถีบแล้วก็เอนตัวลงมาแล้วก็แต่งตัวแบบนี้ค่ะ บุญมีน้อยของเรา มีบุญมานั่งเป็นเพื่อนครับมีบุญมานั่งเป็นเพื่อนนะครับ เก่งนะคะเดี๋ยวนี้เก่ง งอแขนงอมือได้ อุ้ย หล่อครับอยากหล่อครับ บุญมีน้ำหนักขึ้นแล้วนะครับบุญมีน้ำหนักขึ้น สองจุดเก้า แล้วนะครับ ไปแต่ละรอบก็ขึ้นขึ้นขึ้นทีละขีดนะคะก็ยังดีเนาะ ยังดีที่น้ำหนักไม่ลด คงที่แล้วก็ขึ้นนิดๆหน่อยๆค่ะ วันนี้บุญมีกินข้าวเองนะคะกินข้าวเองแต่ว่ากินไม่หมด กินไปได้ครึ่งถ้วยค่ะแล้วเขาก็หยุดกินแม่กิ่งก็เลยป้อนป้อนเอาค่ะ ให้เขากินให้หมดเนาะ ก็เราก็จะมีบังคับค่ะบังคับ บังคับให้กินวันละถ้วยแค่นี้ค่ะ ให้กินวันละถ้วยแค่นี้ ก็กระป๋องนึงอะค่ะอาหารกระป๋องนึงแล้วก็ผสมกับน้ำด้วยเนาะ ก็เขาก็จะได้กินทั้งน้ำแล้วก็อาหารด้วย อร่อยเลยใช่ไหมล่ะฮะ อร่อยเลยใช่ไหม เลียปากแพบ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  แม่กิ่งให้ดูนะคะ แม่กิ่งก็มัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่ก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หันมาดูเขานะคะ พอแม่กิ่งหันมาดูอีกทีก็อยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ มานอนเอาคอเกยค้างเอ้ยไม่ใช่เอาค้างเกยขอบ ค้างเกยขอบที่นอนค่ะ ที่นอนก็ไม่ใช่ว่าต่ำนะคะที่นอนก็สูงอยู่นะเนี่ยขอบสูงอยู่นะคะ มันดู ดูนอนนะคะ ดูท่านอนของเขา น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะ บุญมีของเรา เวลาดึกดื่นก็เนี่ยค่ะ เวลาดึกดื่นก็จะแรงดีนะคะ แรงดี ตอนนี้ก็เกือบตีหนึ่งแล้วนะคะ เกือบตีหนึ่งแล้วที่ เขาทำอะไรแบบนี้ นอนหน้ายิ้มอีกแล้วนะคะ นอนหน้ายิ้มโชว์พ่อแม่ เอฟ ซี แหละอีกแล้ว นะ แล้วก็อันนี้ก็ให้ดูหนุ่มน้อยหน้ามนของเรานะคะ นำโชคนำโชคอ้อนแม่นะคะ วันนี้แม่กิ่งมานั่งอยู่ที่ทางที่สวนหย่อมค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพตอนกลางคืนเหมือนกันนะคะ แม่กิ่งถ่ายไว้ตอนกลางคืนเหมือนกัน แม่กิ่งมานั่งเล่นที่สวนหย่อมกับพวกเขาค่ะ แล้วก็มาอ้อนแม่ดู ตอนแรกนอนที่โอ่งอยู่ดีๆนะคะ พอแม่กิ่งถ่าย รีบกระโดดลงมาที่โอ่งแล้วก็วิ่งมาอ้อนแม่แบบนี้ค่ะ เคี้ยขาแม่ออดอ้อนแม่ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ ทองแอมโชคเนี่ย หนูมีแต่แม่ลูกฮะ นำโชคมีแต่แม่ พี่ๆไม่เล่นกับนำโชคเลย ยังไม่มีเพื่อนนะคะ ยังไม่มีเพื่อน ไม่มีใครเล่นด้วย ทองสุกก็อยากอ้อนแม่นะคะ เพราะว่าทองสุกปกติเขาก็จะอ้อนแม่อยู่แล้วเนาะ แต่พอดีนำโชคอ้อนแม่อยู่ เขาก็เลยแบบว่าต้องหยุดชะงักได้แต่นั่งมอง ทองกวาวก็มาอยู่ข้างๆนะคะ ทองกวาวก็มาอยู่ข้างๆเหมือนกัน แต่ละคนก็อยากอ้อนแม่ค่ะ อันนี้ อันนี้ทองสุก ทองสุกก็พยายาม พยายาม ไอ้น้องก็อ้อนอยู่ เคลียร์ตรงโน้น เคลียร์ตรงนี้นะคะ เคลียร์ไปเคลียร์มา เดี๋ยวมาดูว่าแม่ใจอ่อน อันนี้แม่ลูเซียค่ะ แม่ลูเซีย ดูว่าแม่ใจอ่อนทำยังไงกับเขา หลังจากที่เขาเคลียร์ เคลียร์แม่ไปมาค่ะ เนี่ยค่ะ เลยต้องใจอ่อน เอามาอุ้ม เอามาอุ้มก็จะเป็นแบบนี้กันค่ะ พอแม่เอามาอุ้มก็จะเป็นลักษณะแบบนี้กัน นอน นอนกิ้งอยู่ที่ตักแม่นี่แหละ มุดไปมุดมา ขนนำโชคจะนิ่มมากเลยนะคะ ขนนำโชคก็จะขนนิ่มมาก เราก็จะให้ความรักความอบอุ่นกันแบบนี้ทุกวันค่ะ ก็จะทำแบบนี้ทุกวันเนาะ บางทีก็จะไม่ได้มีถ่ายคลิป แต่เราก็ทำนะคะ แล้วแม่กิ่งก็ไม่ได้ทำแต่นำโชคด้วยนะคะ ทองสุก ทองกวาว ทองสร้อย ทองทิว ทองเอก อะไรพวกนี้ค่ะ มองพวกนี้ค่ะ จะ จะมีก็แต่กลุ่มห้าแม่ลูกที่ไม่ค่อยได้ทำ เพราะว่าเขาจับไม่ค่อยได้ มีจับได้แต่หลุยกับลาเต้ หลุยกับลาเต้ทำอยู่ค่ะ แต่ว่าลักกี้กับลิซ่าจะไม่ค่อยได้รับแบบนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยให้แม่กิ่งจับค่ะ กับแม่ลูเซียด้วย เคนตะด้วยค่ะ สำหรับเด็กหลังบ้านเนาะ ข้างหลังจะดูมืดๆหน่อยนะคะ จะดูมืดๆหน่อยเนาะ แล้วพอดีตอนที่แม่กิ่งถ่ายอยู่นี่แฟลช แบตเตอรี่เหลือน้อย แฟลชก็ดันเปิดไม่ได้ด้วยค่ะ ภาพก็เลยจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ค่ะ จะไม่ค่อยเห็นไปทั่วทั้งหมดสักเท่าไหร่เนาะ ก็ พอมีเวลาเราก็จะมานั่งให้ให้ลูกๆอ้อนแบบนี้ค่ะ อันนี้เคนตะนะคะ เอ็นเคนตะก็มานั่งนอนอยู่ที่โอ่ง พอแม่กิ่งลงไลฟ์จากทางทางตอตอเนาะ ก็เมื่อคืนก็ลงไลฟ์ก็เกือบห้าทุ่ม ลงไลฟ์มาก็จะมาเนี่ยค่ะ มองมองก็อยากจะมาอ้อนเหมือนกัน พอลงไลฟ์เสร็จก็จะมานั่งนั่งเล่นนั่งคุยกับลูกๆหลังบ้าน ก็จะเป็นภาพลักษณะแบบนี้ค่ะ ตอนแรกว่าจะว่าจะทำคลิปลงแต่เมื่อคืนไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวง่วงนอนมากๆ ก็เลยมาทำลงให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูตอนเช้าเอาเนาะ แม่อยู่ข้างนอกก็จะพากันมายั่วเยี่ยยั่วเยี่ยรวมอยู่รวมอยู่กันอยู่ข้างนอกนะคะ บางคนก็กระโดดขึ้นไปรับลมอยู่ที่ข้างบน เดี๋ยวถ้าแม่เดินเข้าไปในโซนข้างในก็จะจะตามเข้าไปข้างในค่ะ ตามเข้าไปข้างใน ทองสุกก็พยายามที่จะอ้อนแม่นะคะ อภิทิวก็ออกมามั่ง แม่อยู่ทางนี้ก็ออกมามั่ง ทองสุก เอ้ยพี่ทิวแล้วก็ทองกวาวนะคะ มองนั่งหน้าขาวอยู่ข้างใน ปกติ เคนตะเขาจะต้องกระโดดขึ้นข้างบนแล้วนะคะ ขึ้นขึ้นที่รับลมข้างบนละ แต่ยังไม่ขึ้นนะคะ อันนี้คือพอเข้ามาโซนข้างในค่ะ พอเข้ามาโซนข้างในเนาะ ลักกี้ <laughs> ลักกี้นั่งตาสะล่อน อันนี้หลุยนะคะ หลุย หลุยก็อ้อนแม่เหมือนกันวาย เออเออเกือกกิ้งบนโอ่งนะคะ เกือกกิ้งบนโอ่งอ้อน เขา งั้นคลิปนี้เอ่อ รายงานตัวกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ